สวัสดีครับกระผมผู้ช่วยศาสตราจารย์นพดล หงสุวรรณ อาจารย์ประจำสาขาวิชาแพทย์แผนไทย คณะทรัพยากรธรรมชาติ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตสกลนคร วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการนวดแนวเส้นพื้นฐานแบบราชสำนัก ขอเชิญรับชมการสาธิตได้เลยครับ ต่อไปเป็นการสาธิตการนวดพื้นฐานท้องท่านาบ การนวดพื้นฐานท้องท่านาบ จะเป็นท่าที่ต่อเนื่องจากการนวดพื้นฐานท้องท่าแหวก ท่าของหมอ หมอจะนั่งด้านข้างของผู้ป่วยโดยที่หันหน้าไปทางศีรษะของผู้ป่วย หมอใช้มือข้างที่ติดกับผู้ป่วย กดในตำแหน่งใต้ลิ้นปี่ ใช้นิ้ว ทั้งสี่ กด ลง ตามจังหวะการหายใจออกของผู้ป่วย นิ้วกลางจะอยู่กึ่งกลางของลำตัวผู้ป่วยในตำแหน่งที่หนึ่ง ในตำแหน่งที่สอง ให้ นิ้วนาง อยู่กึ่งกลางลำตัวของผู้ป่วย ตำแหน่งที่สาม ให้นิ้วก้อย อยู่แนวกึ่งกลางลำตัวของผู้ป่วย และในตำแหน่งถัดมาให้ยึดนิ้วก้อยให้อยู่ในแนวกึ่งกลางของลำตัวผู้ป่วย โดยที่ตำแหน่งสุดท้าย จะอยู่ เหนือสะดือสองนิ้วมือ ในการกดจุด ตำแหน่ง ใต้สะดือให้หมอเปลี่ยนท่านั่ง หันหน้าเข้าหาผู้ป่วย ตำแหน่งในการกดคือ จุดตัดระหว่าง จุดที่ห่างจากสะดือด้านล่างสองนิ้วมือและอยู่ห่างจากสะดือด้านข้างสองนิ้วมือ จุดสุดท้ายของท่านาบ ให้ใช้ข้อกลางของนิ้วกลางวางตรงกับกระดูกหัวตะคาก และยกฝ่ามือขึ้นใช้ปลายนิ้วทั้งสี่กดลงตรงๆ การนวดพื้นฐานท้องท่านาบ จะต้องนวดทั้งหมดสามรอบ โดยจะทำการนวดลงอย่างเดียวเท่านั้น จบการสาธิตการนวดพื้นฐานท้องท่านาบ การนวดพื้นฐานท้องท่าโกย การนวดพื้นฐานท้องท่าโกย จะต้องนวดตามแนวเข็มนาฬิกา โดย การเริ่มต้นการนวดนั้นหมอ จะต้องนั่งอยู่ทางด้านซ้ายมือของผู้ป่วยโดยที่ผู้ป่วยนอนหงาย หมอนั่งคุกเข่ายกก้นขึ้น ตำแหน่งที่หนึ่ง จะอยู่ตรงกระดูกหัวตะคาก หมอใช้มือด้านล่างเป็นหลัก ใช้มือด้านบนวางซ้อนใช้ปลายนิ้วทั้งสี่กด ดึงเข้าหาตัวหมอ กด เรียงนิ้วชิดติดกัน ตามเข็มนาฬิกา กดบริเวณใต้ชายโครง เลาะเรื่อยไปจนถึง บริเวณ กระดูกลิ้นปี่ จะอยู่ตรงกึ่งกลางแนวลำตัวของผู้ป่วยพอดี จากนั้นให้หมอ เปลี่ยนฝั่งไปนั่งฝั่งตรงข้ามคือทางด้านขวามือของผู้ป่วยเพื่อทำการนวดฝั่งทางด้านซ้าย ใช้มือขวาเป็นหลัก วางบริเวณใต้ลิ้นปี่ ใช้มือซ้ายซ้อน กด กดเรียงนิ้วชิดติดกัน ไล่ไปตามแนวขอบ ชายโครง ทิศแรงคือดึงเข้าหาตัวหมอ จุดสุดท้ายจะอยู่ ตรงกับกระดูกหัวตะคาก จบการสาธิตการนวดพื้นฐานท้องท่าโกย การนวดพื้นฐานท้องท่าฝืนผู้ป่วยอยู่ในท่านอนหงายหมอนั่งคุกเข่ายกก้นขึ้นหันหน้าเข้าหาตัวผู้ป่วยการนวดท่าฝืนจะมีด้วยกันทั้งหมดสามจุดจุดเริ่มต้น หมอจะใช้มือล่าง เป็นหลักในการนวดจุดเริ่มต้นคือให้ใช้ ข้อกลางของนิ้วกลางแตะที่บริเวณกระดูกหัวตะคาก ยกฝ่ามือขึ้นจากนั้น บิดมือหงายขึ้น มือของหมอด้านบน ไขว้ ไปซ้อน มือหลัก และกด โดยให้ปลายนิ้วช้อนขึ้น จุดที่หนึ่ง จุดที่สอง ขยับถัดลงไป ลักษณะการกดเช่นเดิมคือให้ปลายนิ้วช้อนขึ้น จุดที่สาม ลักษณะเช่นเดียวกัน กดให้ปลายนิ้วช้อนขึ้น จบการสาธิตการนวดพื้นฐานท้องท่าฝืน ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอสาธิตการนวดแนวเส้นพื้นฐานแบบราชสำนัก หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังทุกท่าน ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ